9 ลัคนาราศี 6 วันเกิดที่เร็วๆนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสดวงความรักดี มีความรักที่สดใส ได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกร มีน เมษ พฤษภ มิถุน สิงห์ กัน พิจิก แล้วก็ธนู ส่วนอีก5วันเกิดนะคะ ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็เสาร์นั่นเองนะคะ 9 ลัคนาราศีแล้วก็ 5 วันเกิดดังต่อไปนี้นะ ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ดวงชะตาความรักเปิดแล้ว มีโอกาสมีความรักที่สดใสนะ มีโอกาสที่จะมีความรักที่เบิกบาน มีโอกาสที่จะมีความรักที่สมหวังดังใจนะ ประดุจดั่งน้ำใสเหมือนน้ำดื่มอินโทเลย นะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อได้น้ำดื่มอินโทต้องบอกเลยว่าความรักของคุณจะได้สดใสเหมือนดั่งเช่นน้ำดื่มอินโทนั่นเอง
กองหิมะไป
สดชื่น ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์ไลน์แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ